ผมมีโอกาสได้พูดคุยหัวข้อหนึ่งเกี่ยวกับธนาคารเวลา รู้สึกว่าน่าจะนำมาบันทึกเสียงไว้ มันเกี่ยวกับเรื่องเครดิตเวลาครับ เครดิตเวลาเนี่ยเป็นหน่วยวัดที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนบริการกันในระบบธนาคารเวลาครับ คือในการคุยเนี่ยครับมันมีคำถามว่าถ้าเราเก็บสะสมเครดิตเวลาไว้ แต่พอเราเอาเครดิตเวลาเนี่ยไปขอรับบริการกลับไม่มีผู้ให้บริการ มันจะทำให้เครดิตเวลาของเราเนี่ยไม่มีค่าหรือเปล่า นี่มันก็เป็นคำถามที่หลายๆคนอาจจะรู้สึกกังวลเนาะ แต่สุดท้ายแล้วอะครับ คุณภาพและความคุ้มค่าของเครดิตเวลาเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมของผู้ให้บริการด้วยนะครับ คืออย่างนี้ครับ คือเราต้องมาเริ่มต้นกันก่อนว่ามันทำความเข้าใจกันก่อนว่าเครดิตเวลาเนี่ยมันคืออะไรเนาะ เครดิตเวลาเนี่ยมันเป็นหน่วยที่ใช้ในการวัดค่าของเวลาที่สมาชิกเนี่ยครับใช้ไปกับการทำกิจกรรมบริการให้กันในธนาคารเวลา ซึ่งกิจกรรมบริการเหล่านั้นน่ะในระบบธนาคารเวลาเขาจะเรียกว่างาน เขาจะนับทุกอย่างที่เราทำเนี่ยไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน ก็จะเรียกว่างานหมด ซึ่งในระบบเศรษฐกิจทั่วไปอาจจะไม่ได้เรียกว่างานเนาะ อาจจะเรียกว่าเป็นการแสดงน้ำใจ แต่ในธนาคารเวลาเนี่ยจะเรียกว่างาน ทีนี้ในธนาคารเวลาก็จะตอบแทนการทำงานเหล่านี้ด้วยเครดิตเวลาแทนเงิน ทีนี้สิ่งที่สำคัญก็คือการวัดค่าเวลาให้เป็นธรรม เพื่อให้ทุกคนในระบบครับรู้สึกว่าสมาชิกทุกคนได้รับความคุ้มค่าอย่างเป็นธรรมจากเวลาที่ใช้ไปในการให้บริการกัน แนวคิดธนาคารเวลาก็เลยเสนอว่า หนึ่ง ชั่วโมง เท่ากับ หนึ่ง เครดิต เพราะว่าทุกคนมีชั่วโมงเท่ากันคือ หกสิบ นาที ก็เป็นการสะท้อนความเท่าเทียมแบบหนึ่ง เมื่อเราพูดถึงสถานการณ์ที่เก็บสะสมเครดิตเวลาไว้แล้วนำไปขอรับบริการ แต่ไม่มีผู้ให้บริการนั้นน่ะเราก็ต้องเข้าใจว่ามันส่งผลกระทบอะไรบ้างต่อคุณค่าของเครดิตเวลาที่เรามีอยู่ ผมแบ่งเป็น สาม ข้อนะ เท่าที่นึกออกครับ ข้อแรกก็อาจจะเป็นเรื่องของความไม่มั่นคงของเครดิตเวลาเนาะ คือถ้ามันไม่มีผู้ให้บริการทั้งๆที่เรามีเครดิตเวลาเนี่ย ไอ้เครดิตที่เราสะสมไว้ก็อาจจะทำให้มันกลายเป็นไม่มีค่าไปเลย เพราะว่าต่อให้เรามีเราก็ไม่สามารถใช้มันเพื่อแลกรับบริการใดๆได้ อันนี้มันก็เป็นความเสี่ยงหนึ่งเนาะที่อยู่ในระบบเครดิตเวลา ข้อที่สองก็คือความไม่สมดุลระหว่างความต้องการใช้บริการกับบริการที่มีอยู่ในระบบ หรือความไม่สมดุลของอุปสงค์และอุปทานเนาะในทางเศรษฐศาสตร์ ความไม่สมดุลเนี่ยมันสามารถนำไปสู่ปัญหาอื่นๆได้อีกมากมาย ถ้าหากมีคนต้องการใช้บริการมากเกินไป แต่ไม่มีคนพร้อมให้บริการเท่าที่ควรผลก็คือเนี่ยครับ มูลค่าของเครดิตเวลามันก็อาจจะลดน้อยถอยลงไป ข้อสาม การขาดแคลนผู้ให้บริการ การที่ไม่มีผู้ให้บริการเนี่ยก็อาจจะทำให้เครดิตเวลาในด้านนั้นๆ ไม่สามารถใช้การได้จริงเนาะ เช่น ต้องการคนสอนภาษาอังกฤษ แต่ว่าในกลุ่มสมาชิกไม่มีใครสามารถสอนภาษาอังกฤษได้เลย เนี่ยครับก็เป็นตัวอย่างการขาดแคลนผู้ให้บริการ ซึ่งอาจจะส่งผลให้ผู้ที่ต้องการใช้เครดิตเวลาในด้านนั้น เช่นอยากเรียนภาษาอังกฤษ ก็รู้สึกว่าเครดิตเวลาไม่เห็นมีคุณค่าเลย อุตส่าห์สะสมเอาไว้ แล้วเราจะแก้ไขยังไง ก็มีหลายวิธีนะครับที่สามารถช่วยให้เครดิตเวลามันมีมูลค่าขึ้นมาได้ สามข้อเหมือนเดิม ข้อแรกเนี่ยก็คือ กระจายทักษะความสามารถในการให้บริการด้วยการฝึกอบรมส่งเสริมพัฒนาศักยภาพครับให้สมาชิกของเราเนี่ยมีความรู้ในด้านต่างๆมากขึ้น ก็จะสามารถช่วยลดความเสี่ยงในการที่มีคนต้องการใช้บริการแต่ไม่มีทักษะที่สามารถให้บริการได้ อันนี้ก็ต้องดูเนาะว่าใช้เงินหรือเปล่านะครับ ใช้เงินก็อาจจะต้องไปเก็บจัดเก็บค่าสมาชิก หรือสามารถใช้เครดิตแลกกับธนาคารอื่นได้ไหมว่าเป็นวิทยากรให้หน่อย หรือใช้จิตอาสาคือขอจิตอาสาเข้ามาช่วยพัฒนาทักษะเหล่านี้ได้หรือเปล่า อันนี้เป็นข้อแรกนะครับ ก็คือพัฒนาทักษะจัดฝึกอบรมพัฒนาส่งเสริมทักษะ ผมเรียกว่ามันเป็นการกระจายทักษะความสามารถในการให้บริการละกัน ข้อที่สองก็คือการสร้างแรงจูงใจหรือให้รางวัลให้คะแนนเพิ่มเติมให้เครดิตเพิ่มเติมเนาะกับผู้ที่ตอบรับ อันนี้ในกรณีที่เขามีทักษะอยู่แล้วเนาะแต่เขาไม่ไม่ตอบรับให้บริการ ก็อาจจะต้องเนี่ยให้แรงจูงใจด้วยวิธีการต่างๆ กับผู้ที่ตอบรับเมื่อมีคนขอให้บริการ แล้วตอบรับแล้วต้องสามารถให้บริการได้จริงด้วยเนาะในกรณีที่แบบเนี่ยในธนาคารนั้นนะมีมีคนให้บริมีคนมีทักษะนั่นแหละ แต่ให้บริการน้อยก็จะสามารถกระตุ้นช่วยให้คนอยากแชร์ทักษะช่วยเหลือคนอื่นมากขึ้น อันที่สาม อันสุดท้ายก็คืออาจจะต้องปรับโครงสร้างของเครดิตเวลา ก็อาจจะมีการตั้งค่าการให้บริการบางอย่าง ให้เครดิตเวลามากขึ้นหรือน้อยลง มีความยืดหยุ่นมากขึ้นเพื่อให้ผู้บริการรู้สึกว่าก็ยังได้รับความคุ้มค่าอยู่ เช่นสมมุติว่าบริการอันนี้มีคนให้บริการน้อย ก็คล้ายๆกับอันที่สองเลยครับ ถ้าจะต้องใช้บริการนี้อาจจะต้องเครดิตมากขึ้นหรือน้อยลง เหล่านี้ก็ต้องไปคุยกันนะครับ ก็เป็นการปรับโครงสร้างเครดิตของเวลา ซึ่งข้อนี้อาจจะต้องขึ้นอยู่กับข้อตกลงด้วยเนาะว่าเพราะว่าธนาคารเวลาเนี่ยมันก็อยู่บนพื้นฐานของความเท่าเทียมนะครับ ก็ต้องไปดูว่าการปรับโครงสร้างเวลามันไปกระทบตรงนั้นหรือเปล่า ท้ายที่สุดนะครับ ผมว่าเครดิตเวลามันก็ยังคงมีคุณค่า มีมูลค่า ถ้าในกลุ่มสมาชิกธนาคารเวลานั้นให้ความสำคัญกับสิ่งนี้นะครับ